อยู่กับ Fortuner Leader เข้าคอนเซปต์หล่อเลือกได้ รวยเลือกก่อน คนฉลาดจะเลือก Leader นะคะ Leader เนี่ยเขาทำเริ่มตั้งแต่รุ่น S เลยราคาดีมาก ๆ เลย 1239 แล้วสามารถอัปเกรดมาเป็นชุดแต่งนี้แบบนี้ได้ทั้งคันเลย นี่คือแนวทางนะ เป็น inspiration ให้กับทางบ้านบอกว่า Fortuner เนี่ยแต่งหรูก็ได้ แต่งดุก็ได้ แล้วแต่งสไตล์ออฟโรดแบบจัดเต็ม วันนี้เราเลือกอะไรให้กับรถคันนี้บ้างมาเดือนค่ะ อย่างแรกเลยสีนี้ไม่มีแน่นอนในแคตตาล็อกนะคะ เรา wrap สีเพิ่มค่ะ เรา wrap เป็น two-tone นะคะ เป็นสีพื้นแบบนี้แล้วก็หลังคาดำค่ะ สีนี้จะเรียกว่าสีส้มก็ได้เพราะเทรนด์ส้มกำลังมาแรงนะคะหล่อดุมากๆ เริ่มต้นตั้งแต่ด้านหน้าเลยเปลี่ยนโลโก้นะคะ เป็นโลโก้ดำแบบนี้ค่ะ ติดไฟนะคะ ทั้งหมด 6 จุดแบบนี้เลย Leader ในรุ่นนี้ที่เอามาแต่งเนี่ยเป็น Leader รุ่น V นะ ก็เป็นรุ่นท็อปของ Leader แล้ว เครื่องยนต์เป็น 2.4 เกียร์ออโต้นะคะ บอกแล้วว่า Fortuner ทำได้ทุกอย่างเลย แล้วชุดแต่งที่คุณเห็นทั้งหมดนี้ เป็นชุดแต่งของ Toyota Motor ประเทศไทยก็เป็น wide body แบบนี้ เรามาดูสเปคนะคะ รุ่นนี้เขาจะมีเซ็นเซอร์แล้ว มีกล้อง 360 รอบคันแล้วนะคะ ไฟก็ยังเป็นไฟของตัวโปรเจคเตอร์เดิม แต่ว่าวันนี้เขาทำรมดำถ้าใครอยากได้แบบนี้ ไม่จำเป็นต้องเป็นไฟก้างปลาก็ได้ทำแบบนี้ก็หล่อนะคะ ดูชุดแต่ง wide body กันดีกว่า คุณดู detail นะเขาทำให้รถคันนี้ดูเต็มขึ้น ชุดตัว part ตัวนี้เนี่ยมันฟิตมันเท่มากๆ เขาทำดำด้านและรถคันนี้ติด winch ด้วย เพราะว่าเขาต้องการจะไปออฟโรดนะคะ เท่มากๆเลยรอบคันโอ้โหสีที่ถูกใจมากๆค่ะ ตัวนี้มีสปอตไลท์มองเห็นไม่ว่าคุณจะไปไหน ในประเทศไทยเข้าได้หมด และชุดแต่งตัวนี้เนี่ยเขามีซุ้มล้อมาให้นะคะ ซุ้มล้อก็ทำให้รถดูโป่งขึ้น เท่ขึ้นเต็มซุ้มมากขึ้น ชุดทั้งหมดนี้ก็คือเป็นชุดช่วงล่างล้อแม็กนะคะเขาจัดไปเลยเวกวิวค่ะ คุณดูด้านในอัดจานใหญ่ไปเลยนะคะ เป็นจาน high carbon แล้วก็เบรกตัว Brembo นะคะ เท่มาก ใครอยากได้แบบนี้ดูไว้เลยมีทุกอย่างนะคะให้เลือกสรรคุณมาดูยางตัวนี้นะเขาใส่ยางแอมเลยในซีรีส์ 305/40 R22 นะคะล้อแม็กตัวนี้เป็นขอบ 22 ใส่กับ Fortuner แล้วก็ตึงจัดจัดชุดโหลด Profender ไปทั้งชุด เดี๋ยว detail ให้ค่ะ หูดำนะคะเขา wrap เพิ่มเติมนะคะ มือจับตัวนี้เลยก็ wrap ด้วยนะคะ แล้วก็ด้านล่างบันไดหรือออกใหม่รถคันนี้โหลดลงนะ จัดบันไดของ Option 4 Wheel ให้ขึ้นลง ได้เท่ดุมากขึ้นแล้วคุณดูที่เมย์ชอบเลยก็คือบังโคลนตัวนี้โอ้โหบังโคลนแบบนี้ตึงมากๆ เพราะว่ากันโคลนกันกระเด็น เวลาคุณเข้าเมืองเข้าป่าไปแล้ว กลับมาเข้าเมืองกันกระเด็นได้ด้วย ในหน้าที่ฝนตกทุกฤดูแบบนี้ มาดูด้านหลังนี่ชุด part ของตัวโตต้ามอเตอร์เท่มากและใส่ล้อ 22 เข้าไป พอโหลดไปแล้วเท่ด้านหลังนะคะเขาทำเบรกมือไฟฟ้ามาแล้วนะคะ ตัวนี้ก็จัดได้แบบนี้เลย บันไดปีนขึ้นด้านข้างของออปชั่นก็ทำติด roof rack เพิ่มเติม ติด awning เพิ่มเติมทำทุกอย่างได้หมด แล้วคุณก็สามารถปีนขึ้นไปแบบนี้ โอ้โห อะไรกันครับเนี่ย นี่คือรถที่สร้าง inspiration ให้เราได้หาเงินกันเยอะๆ เพื่อเราจะมาแต่งใน option แบบนี้ทั้งคันถ้าฉลาดเลือก Leader แล้วคุณก็เอาส่วนที่เหลือมาแต่งเป็นชุดแต่งออฟโรดตรงนี้ได้ คันนี้เนี่ยคุณไปที่ไหนในประเทศไทยไม่ต้องจองโรงแรมนะ เพียงแต่ไปเช็คว่ารถเข้าได้หรือเปล่า ถ้ามีทางคันนี้ไปได้หมด แล้วก็รถครอบครัวได้7ที่นั่งแบบนี้เลยเขาเอางบประมาณมาลงทุนกับตัวแต่งภายนอกทั้งหมด เดี๋ยวเราไปดูรอบคันกันนะคะ เพิ่มเติม เวลาลงก็ลงง่ายคุณดูรับน้ำหนัก รถไม่ขยับเลยเพราะว่าเขาเจอชุดช่วงล่างไปด้วยชุดโช้คเบรกยางไปด้วย โอ้โห ตึงจัด แล้วก็เวลาลง นี่ค่ะ ด้านหลังแล้วเขา wrap นะคะ คิ้วที่เป็นโครเมียมเขา wrap ดำไปหมดเลย ทำตัวรมดำของไฟท้ายนะคะ ตัวนี้สัญลักษณ์ Fortuner เหมือนเดิม โลโก้ถูกทำเป็นสีดำแบบนี้เขาทำการทำสีขึ้นมานะคะ เป็นไงโชว์ให้ดูว่านี่คือ Leader จริงๆ แล้วก็ชุด wide body เขามีสเกิร์ตหลังให้ด้วย นี่ค่ะ ติดเพิ่มเติมนะคะ กันชนท้ายแบบนี้นะคะ เป็นปากนกแก้วนะคะ แล้วก็มีไฟ LED ด้านหลัง บอกแล้วว่าคันนี้แบบจัดเต็มแบบตึงๆนะคะ โอ้โหเมย์ชอบที่เมย์ชอบเลยคือบังโคลนนะคะ ไม่ต้องกลัวน้ำมันหมดนะ มีน้ำมันไปด้วยในทุกที่นะคะ awning ต่างๆ เรามาดูชุดแต่งที่เขารายการอุปกรณ์ตกแต่งคันนี้นะคะ ชุดแต่ง wide body รอบคันค่ะ wrap สี two-tone ค่ะ wrap หลังคาบวกอุปกรณ์หลังคานะคะ บันไดข้างขึ้นหลังคาค่ะ ไฟบาร์หลังนะคะ รวมพร้อมอุปกรณ์ค่ะ ไฟคานหลังก็ยังมีนะคะ หูลากชุดไฟต่างๆนะคะ เป็น roof box ด้านบน ซึ่งเป็นของ Iron Man นะคะ awning ต่างๆเนี่ยบังโคลนกระเป๋าซ้ายขวามีมาครบเลยกันสาดฟิล์มติดตั้งมาแล้วแล้วฟิล์มคันนี้ออกฟ้าๆด้วยเรามาดูภายในว่าเวลาเขาแต่งเติมเนี่ยเขาวางตำแหน่งของปุ่มต่างๆ ไว้ตรงไหนบ้างมาค่ะ พิสูจน์ได้เห็นภายในเดี๋ยวจะหาว่าโม้ว่าเฮ้ยเอารุ่น 2.4 Leader มาแต่งอย่างนี้จริงหรือไม่ ของแท้ค่ะวันนี้เขามาดูภายในของตัว Leader เนี่ยเขาจะออกเป็นสีดำเบาะหนังคู่หน้าเป็นปรับไฟฟ้าแล้ว แล้วก็ตัวพวงมาลัยนะคะ ก็จะเป็นตัวนี้มี paddle shift ให้ด้วย ก็จะมีวัดรอบมาให้นะสำนักแต่งสำนักไหนเนี่ยที่ดังๆเนี่ยเราจัดมาหมดนะคะ ตัวอุปกรณ์ไฟต่างๆพวงมาลัยตัวนี้เป็นพวงมาลัยที่มี paddle shift มาให้แล้วหุ้มหนังสวยงามเลยลูกค้า cruise control ก็จัดมาให้แล้วในรุ่น V นะคะ กระจกออโต้4บานไปเลย เซ็นเซอร์รอบคันปิดเปิดได้จากจุดนี้นะคะ DPF มีมาแล้ว กล้อง 360 วิวจากตรงนี้ค่ะ แล้วก็ตำแหน่ง diff lock เฟืองท้ายที่เติมมาให้อยู่ตรงนี้นะคะ ชุดตกแต่งไฟหน้าต่างๆ การเปิดปิดไฟนะคะ เซ็นเซอร์วัดลมยางมีมาให้ในรุ่นนี้แล้วก็ติดตั้งเนียนๆแบบนี้เลย เข้ามาดูที่คอนโซลกลางนะคะ อุปกรณ์ไฟเนี่ยคุณดูนะ การเปิดไฟต่างๆ นี่ ถ้าเมย์เปิดไฟเต็มระบบ ก็เปิดใกล้ๆมือคนขับแบบนี้เลย คือบอกแล้วว่าของมันต้องมีก่อน ถ้าอยากจะใช้ก็ทีหลังนะคะ มีดีกว่าค่ะลูกค้า ต่อมานะคะ ตัวนี้กระจกตัดแสงออโต้มาแล้วความกว้างของรถคันนี้ คุณยังได้เท่าเดิมอ่ะแต่คุณเอาเงินเนี่ยไปลงอ่ะออปชั่นการแต่งแล้วก็ทรงโหลดแบบนี้เมย์บอกแล้วว่า Fortuner ต้องโหลด คันนี้คือโหลดเต็ม max เลยแล้วใส่ล้อ 22 ด้วยขึ้นลงง่ายมากๆ เข้ามาดูในตัว Fortuner รุ่น V ด้านในเนี่ยค่ะ ลูกค้าสัญลักษณ์ตกแต่งต่างๆ ตัวเบาะต่างๆ นี่ แล้วก็ 7 ที่นั่งยังอยู่ครบความกว้างความสวยงาม แอร์นี่คือตรงตำแหน่งที่นั่งทุกตำแหน่งนะคะ นี่แหละมันถึงเป็นรถ SUV ระดับหรูนะ ที่เขาขายดีที่สุดพาชมรถรอบคัน เวลาที่เปิดไฟเต็มระบบแล้วเป็นไงอาจจะสะท้อนเข้าไปในกล้องนิดนึงนะคะ นี่เลยค่ะ ไฟคานบนนะคะสปอตไลท์ด้านหน้า คันนี้ติด winch ด้วย มีไฟคู่ด้านหน้าตัวนี้ค่ะ ข้างกระจกนะคะ สวยงามนี่คือด้านหน้านะ พามาดูด้านหลัง ด้านหลังก็มีเติมอีก เข้ามาทรงแบบสวยมากๆนะคะ ด้านหลังนี่เลยไฟท้ายให้คุณเห็นว่าเวลาที่ถอยหลังหรือลากจูงเข้าเกียร์ถอยหลัง ช่วยเพิ่มความสว่างทางด้านล่าง ใช้งานได้จริงนะคะ ใครสายจริงจังนะคะทำอะไรต้องทำลึกซึ้งก็ต้องคันนี้เลย โอ้โห เป็นไงชุดเบรกอยู่แน่นอน เพราะคุณตกแต่งอุปกรณ์ขึ้นไปเนี่ย มันมีเพิ่มน้ำหนักของรถคันนี้พอเพิ่มน้ำหนักแล้ว ระบบเบรกก็ต้องเอาอยู่นะคะ เราก็เลยจัดชุดเบรกหน้าหลังเป็น Brembo ไปเลย แล้วก็ใส่ล้อใส่ยางโหตึงจัดนะคะ อยากได้แบบนี้ก็เบอร์เดียวค่ะเซลเมสายเปย์นะคะ 0821989939 นะคะเซลแหม่มใจดีค่ะ 0867576999 สนใจ Fortuner อยากสอบถามโปรโมชั่นรถใหม่ ไม่ว่าจะเป็น Hilux Travo ที่เพิ่งเปิดตัวก็เบอร์นี้ได้เลยนะคะ Line @rodtoyota ค่ะ add มานะคะ ลูกค้า Facebook เซลเมสายเปย์โตโยต้าค่ะ TikTok เมย์โตโยต้าช่อง YouTube rodtoyota นะคะ ลูกค้าแล้วถ้าอยากแต่งรถแบบนี้มี Fortuner อยู่แล้วไปที่ร้าน Custom ไมนะคะ มีทุกสิ่งให้เลือกสรรเพราะว่าเราเป็น dealer ของออปชั่น 4 Wheel และอุปกรณ์ 4 Wheel ต่างๆ ทั้งหมดที่มีรถคันนี้ที่ Custom ไมก็มีเหมือนกันนะคะ wrap สีก็มีหมดค่ะ วันนี้ลาไปก่อนกับ Fortuner ตัวโหดตัวตึงที่ leader คนฉลาดนะคะ เขาเลือกและเอาส่วนที่เหลืองบประมาณเนี่ยมาแต่งเป็น Fortuner คันนี้ค่ะ